เลยให้ไม่ก็ไลฟ์เป็นเกย์ away กูไปละไม่ก็แล้วแต่
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเฉลย Easter egg นะครับผม เออ Moodeng Fruit นะครับผมนะ เออ Easter egg นะให้ทุกคนนะผม อย่างแรกเลยให้ทุกคนนะผมรอบอส กัดเกิดนะมันถึงจะกดได้นะอ่ะให้ทุกคนไปที่เกาะแรกนะโลกหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะ ซึ่งทุกคนอย่าเพิ่งไปกดดาบนะฮะ อ่ะให้ทุกคนนะผม เออมาตรงนี้นิดนึงครับเออแล้วก็เอามอ เนี่ย Easter egg อ่ะตอนกดอาจจะ lag ๆหน่อยนะฮะเออ เนี่ย กดแล้วเราจะได้ผ้าคลุมนะครับผมประมาณนี้ผ้าคลุมกีฟิต ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ เอ้ยลืมบอกนะ Easter egg นี้ผมมีเวลาให้ทุกคนกดแค่สองนาทีนะครับผมเออ Easter egg นี้มีเวลาจำกัดนะแค่สองนาทีหลังจากคลิปนี้ลงไปนะผมมีเวลาให้แค่สองนาทีนะเออ นะโอเคประมาณนี้ Easter egg นี้มีเวลาแค่สองนาทีนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ